อแต่เวลานั้นกิเลสมันมีกำลังมากสิมีแต่ความตั้งใจเฉยเวลาขึ้นไปฟัดกันนี่โอ้ย กิเลสมันเหมือนเสือตัวหนึ่งเราสู้เสือได้กำปั้นสู้มันไม่ได้สิ สู้ทีไรหงายลงหงายลง นั่งน้ำตาร่วงอยู่บนภูเขาแล้วไม่ลืมนะ นี่แหละเวลากิเลสมันหนาในหัวใจของเราเองละ ทั้งๆที่จะฟัดกันเต็มเหนียวอันไปมีแต่มันฟัดเราหงายหงายสู้มันไม่ได้นั่งน้ำตาร่วงเลยนะ ถึงขนาดต้องขออภัยนะถึงขนาดกูมึงเชียวนะ เครียดแค้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเครียดแค้นในกิเลส ถึงขนาดที่ว่าเฮ้อมึงเอากูขนาดนี้เชียวเหลือนู่นนะมันอุทานในใจนะ คือมันเครียดแค้นน้ำตาร่วงสู้มันไม่ได้ ตั้งสติพับล้มผอยล้มผอยไม่มีอยู่ได้เลยนะอำนาจกระแสของกิเลสมันรุนแรงปัดทีเดียวขาดสะบั้นขาดสะบั้นสติไม่ทราบเป็นยังไงปัญญาไม่ทราบเป็นยังไงที่จะแก้กิเลสมีแต่กิเลสฟาดเอาแหลกแล้ว น้ำตาร่วงบนภูเขานี่อ่ะเวลามันหนาฟังให้ดีนะอืม ตั้งใจขนาดไหนเมื่อเราลวดลายเราไม่พอนี่สู้มันไม่ได้ว่ะ เอาเอาอีกกลับก็ไปหาครูบาอาจารย์ก็หลวงปู่มั่นเรานี่แหละ เป็นที่อบรมฝึกซ้อมเพลงมวยฟัดกับกิเลสบางนั่นเถอะเราเข้าไปหาท่านได้พอสมควรแล้วมาสู้อีก สู้ไม่ได้กลับไปอีกฮะเอาอีกมาสู้อีก สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอยฟัดกันไปฟัดกันมามันก็มีแพ้เห็นแล้วสิกิเลส ฮะมันซัดมันหงายเหมือนกันเฮ้ยมึงก็มีท้องกันกับกูเลยนี่มีแต่กูหงายท้องให้มึงดูนะมึงมึงมีท้องให้หงายกูดูร่วงหรือวันนี้วะโว้ยยิ่งได้ใจใหญ่นะทีนี้ฟาดใหญ่เลย นี่แหละพูดถึงเรื่องจิตดวงนี้นะเวลามันมืดมืดอย่างนั้นนะ <coughs> มันไม่ได้มองเห็นอย่าง นะมัน มันมืดแปดทิศแปดด้าน กิเลสฟัดเอาเอาที่นี่เมื่อเราไม่มีไม่มีถอยสู้ไปถอยนั้นมันก็ต้องมีวันชนะ การชกมวยมันก็มีคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆชำนาญขึ้นเรื่อยคล่องตัวขึ้นเรื่อยการฟาดกับกิเลสมันการแพ้มันก็เป็นครูหนึ่งชนะก็เป็นครูหนึ่งมันก็เป็นอุบายแต่ละอย่างละอย่างขึ้นขึ้นมาจากนั้นก็มีกำลัง มีกำลังสมาธิไม่เคยมีเห็นแล้วที่นี่ สงบแน่วแน่วอ๋อเป็นสมาธิเป็นอย่างนี้เหรอนั่นเห็นที่ใจนะไม่ได้เห็นที่ตำรานะตำราเป็นชื่อของสมาธิต่างหาก เวลาเราเป็นเป็นขึ้นที่ใจเพราะกิเลสอยู่ที่ใจ นี่ฟาดเข้าไปสมาธิขั้นใดขั้นใดที่แน่นหนามันคงประจักษ์ประจักษ์ประจักษ์เรื่อยในหัวใจของเราเนี่ย จากนั้นก็ก้าวเข้าสู่ปัญญา ปัญญาแก้กิเลสที่แต่ก่อนที่มีแต่กิเลสฟัดเราว่าเราต่อไปเราก็ฟาดกิเลส หนักเข้าหนักเข้า